สวัสดีครับ ผมปอยฝ้าย มาลัยพรครับมื้อนี้มีซิงเกิลบอกเอิญอุ้ยภาษาอังกฤษซิงเกิลใหม่ครับชื่อเพลงว่าจังไหนวะติว่าสิเศร้าเหล้าสิมาลองให้พี่น้องฟัง และก็ซอยกดซอยเชียร์ซอยแชร์ด้วยพี่น้อง เอาลองฟังเบิ่งมันสิคือบ่ว่าสิเศร้าเหล้าครับ ก็ตั้งใจว่าสิอด แต่มันก็งดบ่ได้จักว่าเป็นจังใดอยากกินตั้งแต่เหล้า กะว่าสิเศร้าเหล้า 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 พอเริ่มใหญ่เป็นบ่าวก็เลยมีผู้สาวหมู่ก็ออกมาสวนให้กินแต่เหล้า มันมีแต่เหล้าเด็ดๆเป็นกลมแบนกักฉันก็ลองมาหมด แต่ว่ามันอดใจบ่ได้ก็อยากปล่อยใจไปตามอารมณ์เลยตั้งชมรมสุ่มคนมักมวนก็ตั้งใจว่าสิอด แต่มันก็งดบ่ได้จักว่าเป็นจังใดอยากกินตั้งแต่เหล้า กะว่าสิเศร้าเหล้า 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 ยังอีกครับยังมีทอนสิเอาอยู่ อดเด้อเหล้ามันสิเศร้าได้บ่ซุ่มบ่คอยนี่หนอมันก็หลายเอาหาย งานอยู่ใส่ผ้าแต่กันอยู่หลายๆม้วนกันคักเอาหลายอยู่หน้าห่านวีที่ ซุ่มคอยก็เศร้าเหล้าอยู่นี่ ซุ่มคอยก็เศร้าเหล้าอยู่นี่ถามก็เจ้าเบิ่งตี้บ่เคยเรียนกินจักเถือถามก็เจ้าเบิ่งตี้บ่เคยเรียนกินจักเถือ ที่จริงเพลงนี้มันมีหลายช็อตนะครับอีกท่อนที่ซีนี่ครับ พอกินเหล้ายามใด คอยบ่อยากขับรถพอไปสักพักไปเจอด่านตำรวจเดี๋ยวก็ให้เป่าเดี๋ยวก็ตรวจเหี่ยวกินแค่เหล้าแก้วเดียวแต่ว่ายกหลายเถื่อมาเป็นหายเอาเหลือแต่นอกคุณตำรวจระดับแอลกอฮอล์ดันสูงพุ่งเกินขีดนั่นนะพี่จ๋าขอนี้จ๋าครับอย่าจับผมเถอะผมขอนะครับนี่ซิงเกิลใหม่คือบอกพี่น้องอันนี้เพียงตัวอย่างถ้าพี่น้องอยากติดตาม ตอนต่อไปนะครับตอนนี้กำลังเฮ็ด ไก่ดนตรีกำลังเฮ็ดดนตรีอยู่เดี๋ยวขาได้ดนตรีมาผมกะสิมาอัด ร้องสดๆให้พี่น้องได้ฟังกันอีกเทีนึงอย่าลืมซอยกดซอยแชร์ซอยแช่เดี๋ยวพี่น้องเด้อโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับขอบคุณท็อปไลน์ดิจิตอลขอบคุณคุณโอมหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณครับ